เด็กน้อยทุกคนเกิดมาเขาก็คือผ้าขาวหั่นล่ะพี่น้องเนาะบางคนก็อยู่ในอยู่ในคุณภาพชีวิตที่ดี บางคนก็อยู่ในคุณภาพชีวิตที่บ่ค่อยดีปานใดเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสิมาสรุปให้ว่าเด็กน้อยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันสิดีหรือบ่ดีจั่งซี้มันก็สรุปบ่ได้แล้วเนาะแล้วแต่แล้วแต่ว่าการพัฒนาหรือว่าด้านจิตใจหรือว่าจั่งใดบางคนนะเกิดมาเขาก็บ่ได้ถูกสอนมาให้เป็นคนดีเดะแต่เขาก็รู้เองรู้เองอิหยังซี้นะ แต่ว่าบางคู่พ่อแม่แยกทางกัน มันก็ต้องมันก็ต้องมีจากเนาะเด็กน้อยก็สมควรที่จะต้องอยู่กับพ่อและกับแม่แท้ๆของเขาหั้นล่ะมันจั่งค่อยสิดีหั้นเนาะมันมันจั่งใดพ่อแม่แท้มันก็ดีกว่าพ่อแม่ปลอมอะเนาะถ้าเกิดว่ามันบ่เลวร้ายจนเกินไปอะเนาะพูดถึงว่าเดะสำหรับ Rin Rin มองอะนะว่าถ้าเกิดว่าเราแยกทางกันบ่ว่าสิเป็นพ่อหรือว่าเป็นแม่ก็สมควรน่าสิว่าเปิดโอกาสให้ทั้งพ่อทั้งแม่ได้เข้ามาสร้างความอบอุ่นให้เด็กน้อยหั้นเนาะ รินว่ามันจั่งค่อยสิสมควร มันบางคนบางคนก็มีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงดีอยู่ รินบ่ได้ว่าเดะคนที่บ่แม่นพ่อแม่นแม่แท้ๆเขาก็รักลูกรักหลานดีอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าพ่อแท้แม่แท้เขารักลูกรักหลานเขาอยู่จั่งซี้รักลูกเขาอยู่จั่งซี้มันก็บ่สมควรที่จะปิดกั้นเนาะจั่งใดจั่งใดรินก็สนับสนุนให้เด็กน้อยได้มีทั้งพ่อทั้งแม่แท้ของเขามันสิสร้างความอบอุ่นนั่นล่ะพอดีรินไปเห็นเพจเพจหนึ่งเพิ่นเขียนไว้จั่งซี้พี่น้องเพิ่นว่าอันอันนี้หยังเพิ่นว่า สมควรที่จะให้เด็กไปอยู่กับพ่อเลี้ยงเพราะพ่อแท้เป็นกระเทยไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ว่าซั่นว่าบ่สามารถเลี้ยงลูกได้เพราะว่าเลี้ยงลูกมามันสิบ่มีคุณภาพชีวิตที่ดี <laughs> รินอ่านยามใดรินก็อยากหัวเอ้าแม่นเลาฝันหรือเลาจั่งใดถ้าเลาฝันถ้าเลาหลับอยู่ก็แสดงว่าเลาฝันเนาะอันคือว่าชีวิตเลาเลาเปรียบเทียบใส่ชีวิตเลาบ่รึจั่งใดแต่ว่าถ้าสิมาเปรียบเทียบใส่ชีวิตบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มันบ่แม่นเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าถามว่าเพิ่นแยกทางกันพ่อเพิ่นก็รักลูกเพิ่นแม่เพิ่นก็รักลูกเพิ่นเอาสิมาสรุปให้เพิ่นได้จั่งใดว่าให้ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงเด็กน้อยมันก็สมควรที่จะต้องอยู่กับพ่อแท้แม่แท้เด้พี่น้องมันมันมันบ่แม่นว่าสิบอกว่าให้ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงดีกว่าพ่อแท้ เอาเราเราแม่นเรานั่งเทียนเว้าหือจั่งใด ลาวบ่แนมเบิ่งบ่ว่าบอสบิ๊กเลาไปถึงดาวอังคารแล้ว เลาร่ำเลารวยถึงขนาดนั้นแล้ว มันสิมาดีกว่าได้จั่งใด เขายังสิภูมิใจพ่อเขาตั่วแม่นบ่ว่าเขามีพ่อแท้ที่อุ้ยร่ำรวยมหาศาลมีแต่คนฮัก สังคมทุกคนบ่ว่าระดับใหญ่โตเขาก็ฮักพ่อของเขา เขาไปทางใดเขาแฮ่งสิภูมิใจพ่อเขาแม่เขาตั่วแม่นบ่ล่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้พ่อแม่เขามีปัญหากันแค่นั้นล่ะ มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะ มันมันมันผัวเมียมันก็ลิ้นกับฟันแหละพี่น้อง มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าส่วนหลายน่ะ ถ้าเกิดว่าลำพังแต่ผัวเมียเขาผิดกันน่ะมันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าพวกยุมันหลายซื่อๆนั่นล่ะ พวกบ่ลืมหูลืมตาเว้ามันหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้ผัวเมียเขาบ่ได้ถืกกันจักเทื่อ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนั่นนะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะพ่อเพิ่นแม่เพิ่นน่ะของเด็กน้อยสองคนเนาะ ไปบ่ว่าสิทางใดทางนั้นล่ะ เพิ่นก็ฮักลูกเพิ่นคือหยังนี่แม่นสิมายกให้พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงได้จั่งใด ถ้าถามว่ายกให้พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง เลี้ยงลูกเขาได้ดีส่ำพ่อของเขาบ่ มีเงินเปย์ส่ำพ่อของเขาบ่ ถ้าสิเอาไปเลี้ยงอีหลีก็อย่าให้มารบกวนพ่อเขาติล่ะ อย่าให้พ่อเขาได้ส่งเสียเงินทองติล่ะแม่นบ่ จั่งใดจะสิมาตัดสินใจให้เขาเจ้าจั่งซั้นเนาะ โอ๊ยแม่ใหญ่อันนี้เลาก็นั่งเทียนเว้าหือว่าโลกของความจริงของเลา หือว่ามันก็เป็นไปได้เดะว่าพ่อแท้ของเลาบ่ทันหย่านมจั่งซี้นะ กอเมียกิน สิตัดสินใจอิหยังก็ต้อง เดี๋ยวรอพ่อก่อนนะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ บ่ตัดสินใจโชะๆจั่งซี้ก็สมควรเลาสิคิดว่าจั่งซั้นอยู่ เพราะว่าคุณภาพชีวิตของเลามาทางมาจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าถ้าสิเว้าถึงลูกของบอสบิ๊กจั่งซี้ของลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มันบ่แม่น มันบ่แม่นจั่งซั้น พ่อเพิ่นก็พยายามที่อยากเอาลูกมาเลี้ยง แม่เพิ่นถามว่าฮักบ่ลูก โอ้ย บ่มีไผดอกบ่ฮักลูกพี่น้อง ก็ฮักหมดนั่นล่ะ ลุงป้าเพิ่นก็ฮัก มันบ่แม่นหยังดอก พ่อเพิ่นนี่ก็แฮ่งสิ โอ้ย ว่าแต่เอ่ยว่าลูกอยากได้หยังเลาก็สิยกให้เบิดนั่นล่ะ จั่งใดสิมาสรุปให้ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงเจ้าฝันบ่ยาย <laughs> ถ้าเจ้าฝันเจ้าก็ตื่นซะ แต่บ้านในเมืองเขาก็ตื่นเบิดแล้วเจ้าอย่าพาเล่นอยู่ในโลกของความฝันหลาย ถ้าเจ้าคิดจั่งซั้นก็แสดงว่าเจ้าหลอกลวงชีวิตมาโดยตลอด เจ้าต้องมองหาความจริงเด้ยาย เจ้าต้องมองโลกความจริงว่ามันเป็นจั่งใด อิหยังจั่งใด หาโลกของความจริงก็คือความจริง ความปลอมก็คือความปลอม พ่อจริงก็คือพ่อจริง พ่อปลอมก็คือพ่อปลอม พ่อเลี้ยงก็คือพ่อเลี้ยง จั่งซี้นะ มันบ่คือกัน มันต้องเอาความจริงมาเว้ากัน เจ้าสิเว้าอิหยังหือว่าสิโพสต์อิหยังลงไป เจ้าก็ต้องใช้สตินิดนึง ว่าซั่นนะ โอ้ย มันสิเป็นเป็นบาปเป็นกรรมในปากเจ้าเด้ แม่นบ่ เจ้า เจ้าอย่าสิคิดแต่ว่าฝันว่าจั่งซั้นฝันว่าจั่งซี้ เจ้าต้องนึกถึงทั้งสองฝ่ายว่าเขาเจ้าเป็นจั่งใดมาหยัง เจ้าต้องไปศึกษาก่อนเนาะ เจ้าต้องไปศึกษาตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทั้งสองฝ่าย เจ้าจั่งค่อยสิบอกว่าสมควรจั่งใดบ่สมควรจั่งใด เสพข่าวก็เสพอย่าใฝ่เสพฝั่งเดียว มันต้องเสพทั้งสองฝั่งแม่นบ่ การอยู่นำกันความดีความชอบของเขาเจ้ามันก็มีมาหลายอยู่ แต่ว่าคนเฮาถ้าฮักกันนะ อิหยังมันก็ดีเบิดล่ะ มันก็ยกยอปอปั้นกันเบิดนั่นล่ะ แต่ถ้าได้ซังกันมันก็บ่ว่าเพิ่นบ่ว่าเฮาจั่งซี้เนาะ มันก็แถกัน มันก็นำกันเอาผิดเอาถูกหั้นล่ะ แม่นบ่ล่ะ ทุกคนทุกฝ่ายมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรินก็ว่าขอสนับสนุนให้อยู่ทั้งนำทั้งพ่อทั้งแม่นั่นดีที่สุด แต่ว่าถามว่าถ้าแม่มีผัวใหม่จั่งซี้ ถ้าฮักลูกเฮามันก็ดี มันก็นั่นคือกำลังเสริมซื่อๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อเพิ่นแท้ๆเพิ่นบ่ได้ถิ่มได้ปาลูกเพิ่น เพิ่นต้องการลูกเพิ่น สิมาบอกว่าเอาไปให้พ่อเลี้ยงเลี้ยง เจ้าสิมั่นใจได้จั่งใดว่าพ่อเลี้ยงเขานั่นสิเลี้ยงเขาดีบ่ หรือจั่งใด เจ้าสิมาสรุปได้จั่งใด อะถามว่าให้ลูกเอิ้น เอิ้นผัวใหม่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็เป็นธรรมดาของเด็กน้อยสิปั้นให้เขาเอิ้นจั่งใดเขาก็เอิ้น สิว่าจั่งใดก็ว่าดอก ถ้าเราบ่คิดหลาย มันก็บ่มีหยังผิดดอก แต่ว่าเปิดช่องทางให้พ่อเขาได้สัมผัสลูกเขาบ้างจั่งซี้นะ ที่สังคมเขาโต้แย้งซุมื้อนี้คือว่า ว่าไผผิดไผถูกนี่เขาบ่ได้ไปมองหยังลึกซึ้งมากมาย เขาคือว่าต้องการให้มัน balance สำหรับเด็กน้อยซื่อๆนั่นนะ สำหรับ Rin Rin นี่ก็โฟกัสที่เด็กน้อยเด้ รินบ่ได้ที่โฟกัสที่พ่อหรือที่แม่ถ้าเรื่องของครอบครัวเนาะ เพราะว่ารินคิดว่าลิ้นกับฟันมันก็ทะเลาะกัน มันก็ต้องเอาชนะกันอยู่แล้วล่ะ ยามเลิกกันยามอยู่นำกันนั่นอิหยังก็ดีเบิด ยามเลิกกันอิหยังมันก็ชั่วเบิดนั่นล่ะ ผู้ใดก็ว่าไผดีทั้งนั้นล่ะ พูดถึงว่านะ ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมองเนื้อแท้ มองถึงอนาคตของเด็กน้อยบ้าง ว่าเด็กน้อยเขาสิคิดจั่งใดอิหยังจั่งใด ให้เขาได้รับความอบอุ่นทั้งสองฝ่ายมันก็ดีที่สังคมเขาตอบโต้ซุมื้อนี้ที่เขาต้องการซุมื้อนี้คือว่าเขาต้องการความ balance ให้ให้เด็กน้อยได้อยู่ทั้งนำพ่อทั้งนำแม่จั่งซี้นะ ถ้าเป็นสังคมเมืองนอกนะ เขาสิจัดความ balance ให้กับเด็กน้อย เขาสิเห็นความสำคัญของเด็กน้อยเป็นใหญ่ เนาะยายเจ้าอย่าไปพิมพ์เด้อไอ้ที่ว่าให้ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงพ่อหยังนั่น ถ้าเจ้าถ้าเจ้าฝันอยู่เจ้าก็ตื่นซะ <laughs> พี่น้องอันถ้าเราบ่ตื่นก็ฟ้าวไปปลุกให้เราตื่นเด้อแล้วอย่าให้เราคิดไปเรื่อยเถิดปานนั้นให้เราอยู่ในโลกของความจริงอย่าให้เราอยู่แต่ในโลกของความหลอกลวงหลายถ้าอยู่ในแต่โลกความหลอกลวงหลายโลกมันก็สิปั่นป่วนมันบ่มีความสุขต้องอยู่ในความจริง หลักความจริงมันเป็นจั่งใดอีหยังจั่งใดเสพข่าวก็อย่าเสพเอาฝั่งเดียวเหรียญก็ยังมีสองด้านมีข้างนำเด้ เฮาต้องเบิ่งให้รอบๆด้วยอิหยังด้วยจั่งซี้นะแต่คอนเทนต์นั่นสิเฮ็ดให้มันน่าชมน่าหยังมันก็ขึ้นอยู่กัน ที่เจ้าของจัดสรรแต่ว่าก็อย่าสะไป เอียงเทเลคักแฮงหลายจั่งซี้นะเอาความดีให้ ทั้งสองฝ่ายแหน่จั่งซี้นะผลดีของเขาเจ้าก็มีทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายเพิ่นเฮ็ดดีทำดีนำกันมาโดยตลอดจั่งซี้นะ เฮา บางเพจเลาเว้าแรงเดะแต่ว่าต้องต้องเบิ่งดีๆเดะว่าเลาเว้า อยู่ในหลักของความจริงไหม ต้องฟังดีๆบ่แม่นว่าฟังแล้วสิสูนให้แต่เลาโดยเลาที่เว้าแรงเพราะว่าต้องอย่าลืมนะคนอยู่เมืองนอกน่ะ ถ้าผู้ใดยิ่งมาแต่อายุยังน้อยนะ คือว่าเมืองนอกเขาเจ้าให้เว้าจริงคิดจริงทำจริงเว้าโชะๆๆๆออกไปเลยคิดอิหยังเว้าอิหยังก็เว้าออกไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนหลายนะลินจะเห็นเขาจะเว้าในโลกของความจริงของความที่เป็นไปได้และเป็นไปบ่ได้ผู้ใดผิดเขาก็ว่าผิดผู้ใดถูกเขาก็ว่าถูกนั่นคือคนที่เขามีสมองในการคิดแต่ว่าพวกอยู่เมืองนอกโดนแต่บ่มีสมองก็หลายอยู่เอียงบ่ฮู้อิหยังแต่บางเพจน่ะ อย่างเพจ Lady Sweden เนาะเพิ่นเว้านี่บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เว้าคือว่าเพิ่นสร้างสีสันให้คอนเทนต์เพิ่นแม่นบ่ล่ะว่าช่องเพิ่นเป็นช่องด่าแม่ล่ะเออเป็นช่องติชมจั่งซี้นะเฮาก็ต้องรู้เด้แต่ว่าในการติชมของเรานี่ต้องฟังให้ดีเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าที่ย้องแต่ฝั่งใดฝั่งเดียวหรือว่าด่าแต่ฝั่งใดฝั่งเดียวในการด่าของเราเนี่ย เราสิสอดแทรกความรู้เข้าไปนำแต่ว่าเราสิเป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนแรงจั่งซี้นะคนก็เลยมองว่าเราแบบจั่งซั้นจั่งซี้แต่การด่าของเราเราคือ เป็นคอนเทนต์นำอิหยังนำแหน่สมัยซุมื้อนี้เรื่องผัวผัวเมียเมียคนก็มักเข้าไปเบิ่งแม่นบ่ล่ะเลาก็สิสร้างสีสันเลาก็สิกระทุ้งอารมณ์บ้างอิหยังบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ เว้า บางเทื่อเลาก็ คือว่าจิบ สร้างสีสันให้ช่องของเราน่ะนะ รินก็บ่ได้ว่าถูกหมดหรือผิดหมด ทุกคนมันก็มีถูกมีผิดหมด แล้วแม้กระทั่งโตรินเองรินก็ผิดคือกัน เพราะว่าหาลางเทื่อยามเฮาเว้าไปเว้าไปเฮาบ่ฮู้ว่าสิเว้าอิหยังเฮาก็เว้า พอได้เว้าแล้วมันก็เว้าเลยเถิดจั่งซี้หั้นนะ แต่ว่าลาวก็ถ้าลาวเฮ็ดผิดหรือเว้าผิดอิหยังลาวก็ขอโทษเด้ ลาวก็ลาวก็คนใจใจคือกันเด้ ต้องยกย่องให้ลาวเด้ อ่า เพจ Lady Sweden Lady ณ สวีเดนบ่ รินน่ะฟังเพิ่นละรินว่าว่าลาวเป็นคนจริงใจดีเด้ ลาวเป็นคนที่ว่าแบบ ได้สาระนั่นนะได้สาระแล้วก็เว้าเว้าออกไปเลยจั่งซี้กูคิดจั่งซี้ มึงคือบ่ไปเฮ็ดแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นด่าแล้วเพิ่นก็สอนนำถ้าเฮาบ่มีอคติในการฟังนะเนาะ เฮาฟังเฮาฟังแล้วเฮาจับมาคิดในคำเว้าเลานี่ เอาเลาสอนเด้ เลาสอนแล้วถ้าเฮาเอามาเฮ็ดบ้างมันเป็นผลดีเด้แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่าเลาสิไปเข้าข้างทางนี้ทางเดียวเลาเหมือนกับเป็นคนตรงอยู่ถ้า จักสำหรับรินรินมองจั่งซั้นนะแล้ว หรือว่าริน บ่ฮู้เด้อแต่ละมุมมองของแต่ละคนเนาะแต่สำหรับรินรินมองจั่งซั้นพี่ๆน้องๆเฮามองจั่งใดก็สิแตกต่างกันไปเนาะสำหรับรินว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรินก็ขอ ขอมองว่าจั่งใดลูกก็ขออยู่กับพ่อ กับแม่ทั้งสองฝ่ายอย่าสิไปบอกว่ายกให้พ่อเลี้ยงโอ้ยลูกเขาเขาทะนุถนอมมาแต่อ่อนแต่ออดจั่งใดจั่งสิมาบอกว่ายกให้พ่อเลี้ยง มันเป็นไปบ่ได้ดอกยายเจ้าคิดใหม่เด้อ พ่อเขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีไปยกให้ยาจกจั่งซี้นะสมมุติเด้รินบ่ได้เว้าถึงไผเด้ ไปยกลูกเศรษฐีให้ยาจกนี่ไผสิภูมิใจเนี่ยเอาคิดว่าเจ้าไปคิดใหม่เด้อถ้าถ้าถ้าว่าฝันไปเจ้าก็ตื่นซะเนาะถ้าเราบ่ทันตื่นเดี๋ยวพี่ๆน้องๆเฮาไปปลุกให้เราตื่นแน่เนาะ ส่ำนี้ล่ะรินก็บ่มีหยังหลายดอกก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆมาเว้าเห็นเห็นเพิ่นพิมพ์จั่งซี้ล่ะเอารินก็ว่าแม่ใหญ่นี่เลาหลับบ่เลาฝันบ่เฮ้ยนะรินก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบัดเทื่อเพิ่นหลับก็ไปปลุกให้เพิ่นตื่นแหน่เด้อเอาส่ำนี้ล่ะเฮ็ดงานก่อนเด้อ